สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ
ชอบมากเลย
พวกเราจากซีรีส์เรื่อง
มาเต็มมากๆเลยมาเต็มจัดเต็ม
มรดกมืด Dark Legacy นะคะก็เป็นซีรีส์สไตล์ thriller
ก็มี ครัวอะไรเอาที่ทำได้เลยนะฮะ ทำได้เลยนะครับโอ้โห ทำนะแต่ห้ามจุดนะไม่เอานะ
สยองขวัญนะคะก็แบบน่าตื่นเต้นน่าตื่นเต้นนิดนึงนะคะ
อันนี้แน่นอนว่ารายการทำอาหารของที่เด็ดมากมายนะครับ
ก็สำหรับเรื่องนี้ก็เป็นการ มาเล่น
สอบถามกันเลยว่าปีนี้เราจะเริ่มต้นความสนุกจากรายการไหนก่อนไหนก่อนครับ
ช่องเจ็ดครั้งแรกของพี่เคนภูมินะคะอ่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็อันแรกก็เป็น MasterChef เลย
ครับ ครับผมก็ เอ่อดีใจครับที่ได้มาร่วมงานกับ
ให้ต่อที่รางวัล
ทางช่องเจ็ด เอช ดี นะครับแล้วก็ทางพี่อีกด้วยครับ
หกรายการ ในปีนี้นะครับ แล้วจุดสำคัญของปีนี้ที่สำคัญคือว่าพอเรามองว่าเราเป็น food content
เอ่อซีรีส์ทำออกมาสนุกมากครับทั้งบทแล้วก็ การถ่ายทำตอนนี้ก็อยากดูมากๆแล้วเหมือนกัน
จุดที่จะทำให้เกิดประโยชน์แล้วก็ไทยเป็นคือว่าเราได้ร่วมกับทางกระทรวงพาณิชย์นะครับ
สำหรับเรื่องนี้
ก็เป็นยังไงบ้างคะน้องชิงได้เล่นกับพี่เคนเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
แล้วก็ร่วมกับทางภาครัฐที่จะพยายามที่จะส่งเสริม
ค่ะจริงๆก็สนุกมากเหมือนกันค่ะ
ให้ ให้คนไทยเองเนี่ยได้รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็
ก็ได้เล่นกับพี่เคนด้วยแล้วก็ได้เล่นกับพี่ๆนักแสดงคนอื่นๆนะคะต่างค่ายต่างช่องแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆเนาะแล้วก็ด้วยบทละคร
ใช้ของของไทยให้มากขึ้น แล้วก็จะดันให้อาหารไทย
เอ่อเรื่องเนี้ยค่ะ
แล้วก็วัตถุดิบไทยเนี่ยดันไปทั่วโลกและจะเป็นจุดที่สำคัญนะครับ
แน่นอนว่า ก่อนหน้านี้ช่องเจ็ดเนี่ย ไม่เคยมีมาก่อนแน่นอน
รวมไปถึง The Spoon ที่เป็นการให้ช้อนทองคำกับสตรีทฟู้ดเพื่อยกระดับและสร้างมาตรฐานให้กับสตรีทฟู้ดในประเทศไทยโดยที่
บอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นอะไรใหม่ๆแล้วก็เป็น character ใหม่ๆสำหรับหนูเหมือนกันก็ค่อนข้างที่จะท้าทายมาก อ่ะสำหรับ ก้าวหน้านะคะ ก็ก้าวหน้ากับต่อก็เป็นการร่วมงาน
final เนี้ยเราได้
ช่องเจ็ด
รับ
ในโซีรีส์ครั้งแรก นะแต่ก้าวหน้าเนี่ยมีเซอร์ไพรส์นะคะ
ทูลกระหม่อมหญิง
เพราะว่าก้าวหน้าบอกว่า
อุบลรัตนราชกัญญา
เส้นทางบันเทิงของก้าวหน้าเนี่ยเริ่มต้นจากช่องเจ็ดนะใช่ไหม
ท่านได้มาทรงมาเป็นประธาน พระราชทานรางวัลให้กับผู้
ใช่ครับ
อ่ะพูดนิดนึงค่ะ
ที่ได้
ก็
The Spoon สามช้อนทองคำ
เมื่อประมาณแบบเกือบสิบปีที่แล้วก็ได้เข้าวงการ
เพราะฉะนั้นภาพรวมของ Business Group ในปีนี้เนี่ย
จากรายการ The Next Old Man Thailand ครับเป็นรายการร้องเพลง
นอกจากจะเป็นแล้วเนี่ยเราก็อยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้
แล้วก็อันนี้ก็เป็นการกลับมา comeback ที่ช่องเจ็ดอีกครั้งครับเป็นการเล่นซีรีส์
เนี่ย ไทย
เรื่องแรกเลยกับช่องเจ็ด
ไทยเนี่ย มีชื่อเสียง
แล้วก็ก้าวคิดว่า
ก็ สามารถที่จะช่วยเรื่องเศรษฐกิจ
ซีรีส์เรื่องเนี้ยมัน ไม่ใช่แค่หลอกแค่คนดูแต่หลอกพวกเราเองด้วย
หมดเดียวเอาไว้ที่เลยฮะ ไม่ต้องถามต่อเลย
ว่า สำหรับใครที่จะเป็นคนได้มรดก
เอาแบบบอกเลยว่า อาหารไทยจะต้องปังความว่าจะต้องดี
ก้อนนี้ไปนะครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วก็อยากให้ร่วมลุ้นแบบตัวละครทุกตัวเลยครับ
นะ ทีเด็ดโดยเฉพาะมาสเตอร์เชฟไทยแลนด์ปีเจ็ด
เป็นไงคะต่อ เออเห็นบอกว่าอยากจะเล่นบทใหม่ๆ
ห้ากุมภาพันธ์นี้เจอได้เลย
เป็นไงคะเรื่องนี้บทใหม่สำหรับ
อ่าเห็นว่าแน่นอนนะ
บทใหม่แล้วก็เป็นแบบ character ใหม่ๆ
สอบถามนะครับเชฟออฟเชฟอาร์และเชฟฟลุ๊กครับ
มาพูดพูดพูดถึง character
เป็น
การที่เรา
ตัวเอง
character ใหม่ๆบทใหม่ๆ
สนุก
เป็นคนที่แบบเป็นคนดีที่ต้องคอยดูแลทุกคนที่อยู่ในบ้านหลัง
มีอะไรที่แบบรู้สึกประทับใจหรือว่า
พวกเราอ่ะเป็นพี่น้องกันหมดเลยจริงๆจริง
มีอะไรก็อัดอั้นไหมฮะ
อันเนี้ยพระเอกกับนางเอกก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นคนดี
เออมาแชร์กันหน่อยในการที่ว่า
แต่ก่อนแล้วพระเอกนางเอกต้องเป็นคนดีถูกไหมคือเรื่องเนี้ยคุณเดาไม่ได้เลยเป็นคนดีจริงหรือเปล่า
คนดีที่สุดเลย
ผมเอง เป็นคนดี
คนนี้น่าสงสัยสุดแล้ว
คนดี
ตอนนี้ทุกคนบอกว่าไม่น่าใช่
ผมเป็นคนดีนะครับแม่
ค่ะ
อ่าทางนี้ค่ะวันนี้เป็นไงคะ เรื่องนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ เป็นอะไรใหม่ ๆ สนุกค่ะสนุกก็ต้องรอติดตามเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวมัน spoil คือตอนนี้ใช่เดี๋ยว spoil คือพูดหลุดนิดนึงหนูกลัวว่า เดี๋ยวจะเดาทางว่าเราถูก ตอนนี้หนูก็เดาทางใครไม่ถูกเหมือนกันเพราะเราก็หลอกกันเองเหมือนกันค่ะ
ประทับใจอะไรในการทำงานเรื่องนี้
ค่ะก็ก่อนอื่นเลยนักแสดงเก่งมากพี่ๆทีมร่วมกับเบื้องหลังทุกคนคือเราแบบ มืออาชีพกันมากๆค่ะหนูทำงานมารู้สึกสนุกแล้วก็
ดูเดือดแน่นอนแน่นอน
ทุกอย่างเราทำงานกันอย่างราบรื่น แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับทีมนี้มาก สนุกมากๆเลย
พี่โรสเนี่ยเป็นตัว secret นะคะจริงๆแล้วก็คือพี่โรสนี่แหละเป็นตัว secret ของเรา
ครับผมก็ต้องติดตามดูว่าเหรอเดี๋ยวเขาเข้าใจผิดกันหมดจริงมาในฐานะอดีตนักแสดงช่องเจ็ดก็ ประมาณจริงๆละครเรื่องแรกของโรสก็ที่ช่องเจ็ดนะคะใช่ก็หลังจากนั้นก็ตะล่อมตะล่อมก็คือวันเนี้ย เรื่องเรื่องนี้ด้วยความที่เพื่อนเป็นผู้จัดนะคะ ก็เลยจริงๆแล้วเขายังหานักร้องไม่ได้ เราก็เลยเสียบเลยเราก็เลยบอกว่าพอดีเราว่างแล้วเราก็รู้สึกว่าเสียงนี้มันต้องเป็นเราเท่านั้น เราก็เลยได้ร้องเพลงนี้แล้วก็เราก็ตั้งใจจะมาเพื่อที่จะขายตัวเองด้วยว่า จริง ๆ แล้วเราทำได้หลายอย่างนะครับผมเราจะเป็นผีก็ได้นะครับหรือเราจะเป็นตัวอะไรก็ได้เพราะฉะนั้น ให้ติดตามชมจริงๆเราอาจจะโผล่มาในละครก็ได้ไม่มีใครรู้นะคะตอนนี้
ครับผม ก็ สำหรับผมนะครับ ความกดดัน
ก็บอกว่าถ้ามีภาคสองก็น่าจะเป็นโรสค่ะเป็น
คงไม่มีนะเพราะว่าการที่ได้มาอยู่
นักแสดงนำแล้วเป็นไงคะ
ในเทคโนโลยีแฟมิลี่แห่งนี้ผมมาใน ฐานะเป็นลูกชาย
ก็
เก่งมากเต๋อ
คนเล็กของพ่อหนุ่ม
สนุกมากเลยครับก็ยังยังพี่
นี่ขอโทษนะฮะพี่หนุ่มรับเป็นลูกใช่ไหมฮะ
คือ เหมือนกับว่าในเรื่องเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าใคร
ใช่
ไม่ได้ยินเลย
ฆาตกร
ก็ยังเป็นน้องที่รู้สึกแสบออกพี่ด้วย
คือแต่ละคนเนี่ยมีความแบบว่า น่าสงสัยทุกคนเลยแม้กระทั่งแบบว่าพี่ชายเราหรือว่าน้องสาวเราน้องน้องชายเรา
ความกดดันในเรื่องการแข่งขันในรูปแบบคงไม่กดดันอะไรเพราะว่าเราก็แข่งทั้งชีวิต
ก็ยังมีความแบบว่า
ครับแต่ถามว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรเนี่ยต้องตอบตามตรงว่า
สงสัยว่าเขาเป็นฆาตกร ใช่แล้วก็
ผมจะกดดันในส่วนของ
อ้าวตกลงเป็นฆาตกรเหรอไม่ใช่ผีเหรอ
เอ้ย
การทำอย่างไรให้
เอ้ย
เฮ้ย
อาจจะมีทั้งสองอย่างต้องลองติดตามดู
เขายอมรับในตัวมากกว่า
เห็นไหมล่ะเขาต้องเป็นเตอร์
เดี๋ยว
บอก
เท่านั้น
ต้องรอดู
แล้ว
ต้องเชิญเท่านั้น
นะ
อย่าให้เธอพูด
มันมีมันมีแบบฉากไคลแม็กซ์แล้วก็ฉากแบบให้เราชวนติดตามเยอะมาก
ก็เดียวกับแบบนี้ โอเคครับผมพี่หนุ่มครับ
คือทุกวินาทีเนี่ยต้องห้ามแบบพริบตาเพราะว่า
จริงๆแล้วอยากดูรายการประเภทอื่นๆจากพี่หนุ่มบ้างจริงพี่หนุ่มเอาอยู่แล้วรายการ
สนุกตื่นเต้นตลอดเวลา
จริงๆเรื่องนี้เป็นการทำงานที่สนุกมากนะคะน้องๆน้องๆสนุกกันมากต้องบอกว่าถ้าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นซีรีส์สยองขวัญ
ดูทำอาหาร จะมีโอกาสไหมฮะ จริงด้วยไหมฮะ พอจะมี
ก็
นะจากเบื้องหลังออก
ไหมฮะ
ก็มี
มาจะเป็น comedy อีกเรื่องหนึ่ง
แนวโน้ม
เราเราอาจจะได้ดูเบื้องหลังก่อน
ซึ่ง
อ้า
เพราะว่าอีกสักพักนึงเลยก่อนละครจะได้ฉายนะคะแต่ว่าจะพยายามปล่อยเบื้องหลัง
ว
ก็จะมีอะไรเดี๋ยวจะแถลงข่าวอีกซึ่งจะเป็นรายการใหญ่ที่สุด
มาให้ได้ดูกันเนาะเพราะว่าแบบ สนุกมากจริงๆนี่พอปิดกองไปทุกคนก็บ่นว่าแบบ
ในโลก อีกหนึ่ง category
เหงา คิดถึง
โอ้โหเอา
โอ้
สำคัญที่สุดที่สำคัญ
ขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับขอบคุณครับขอบคุณพี่หนุ่มกิติกรนะฮะ
เออ
ก็ไปดูค่ะเจอคุณหนึ่ง
เชฟออฟเชฟอาร์และเชฟพึ่งมากๆครับผมขอบคุณครับ
พี่รู้ไหมว่าคะเราเคยเป็นแชมป์เรตติ้งที่สูงที่สุด
การันตีแล้วปังจริงครับผมเชิญครับผมเชิญได้เลยนะฮะ
ของละครช่องเจ็ดค่ะกดดันไหมคะกับละครเรื่องนี้
รายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกจะอยู่ที่บนหน้าจอช่องเจ็ดเอชดีใช่ครับพี่หนุ่มสปอน
อ่าต้องพูดอย่างนี้ค่ะเชื่อว่าจากทุกคนเวลาทำงานอ่ะ เราอยาก
ถูกต้องแล้วนะครับผมและในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
เราอยากได้ผลงานที่ดีที่สุด
นะครับความสนุกของรายการประกวดร้องเพลงของช่องเจ็ดเอชดียังคงเดินหน้าต่อไปนะครับผมมีทั้งรายการดวลเพลงดังพลังอาชีพดวลเพลงดังพลังมัธยมและรายการชุมทางดาวทองครับ
นะคะ เรตติ้งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบ อาจจะเขาเรียกอะไรอ่ะตอนนั้นเนี่ยมันเป็นผลงานที่คุณพ่อช่วยทำด้วยนะคะแล้วก็ จังหวะคงจะดีจริงๆอ่ะตอนนั้นนะคะแล้วก็ดีใจมากที่ผลงานเรื่องนั้นเป็นผลงานที่ เรียกว่าเป็นสร้างสรรค์สังคมด้วยนะแล้วก็ได้เรตติ้งสูงมานะนั่นก็เป็นเป็น
แน่นอนครับอีกหนึ่งรายการครับรายการทอล์กประเด็นสังคมการเมือง ยิ่งคุยยิ่งลึกครับที่มาทอล์กด้วยปากนะครับของอาจารย์ยิ่งศักดิ์นั่นเองครับยังคง
เป็นผลผลงานที่เราเป็นโปรดของเราอ่ะแล้วเราอยากจะไป เรียกว่าทุกทุกเรื่องที่เราทำค่ะเราก็อยากไปถึงตรงนั้นแหละค่ะเราก็
รอมอบความสุขให้กับท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคยครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาสิบสองนาฬิกานั่นเองครับและความพิเศษในปีนี้ครับทุกท่านเราเพิ่มเวลาจากยิ่งศักดิ์ในช่วงเวลาของวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับเวลาประมาณเที่ยงครึ่งครับกับรายการยิ่งคุยเสาร์อาทิตย์อาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับจะผนึกกำลัง
หวังว่าเราจะได้รับการตอบรับอย่างดีจากผู้ชมทุกท่านนะคะเพื่อเพื่อที่เราจะสามารถ เขาเรียกอะไรอ่ะจะเป็นภูมิใจที่สุดนะคะได้อีกครั้งหนึ่งนะคะก็ ก็ คุณดูอยู่ที่ไหนสักที่แล้วก็คงเห็นว่าวันนี้ ที่มาทำตรงนี้ด้วยตัวเองเนี่ย แล้วก็ได้รับการเปิดประตู
กับอาจารย์เทพไทยครับโอ้โหคู่นี้เขาเข้ากันได้ดีมากๆเขาจะมาเมาส์นะครับมาถกประเด็นปัญหาต่างๆนะครับผมให้เข้าใจแบบง่ายๆจะ
ได้รับการเปิดใจจาก ทางช่องเจ็ด เอช ดี แล้วก็ทางแฟนๆก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ยังเป็นแรงสนับสนุนให้กับ
แบบสไตล์แบบ
Sky Entertainment นะคะ
การคุยกันชิวๆคุยกันเบาๆแต่สะใจเยอะครับ
แล้วก็ เราจะพยายามค่ะแล้วก็หวังว่าซีรีส์เรื่อง
แน่นอนครับผมว่าวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับมาร่วมงานอยากมา
มรดกมืด Dark Legacy เนี่ย จะเป็น Legacy ใหม่
แต่ว่า
ที่เกิดขึ้น
ติดภารกิจครับวันนี้ต้องจัดรายการมีเรื่องมาคุย
สำหรับ Sky Entertainment ก็
ครับ
ก็เลยฝากความคิดถึงไปชมกันเลยครับ
เมื่อสักครู่นี้บนเวที พี่เวอร์บอกว่าเรามีในส่วนของเขากระท่อมมีเขาด้วยเหรอคะ
คือทุกคนจะพูดว่าแบบเปิดออกมาอะไรเงี้ยค่ะดูตัวอย่างดูเหมือนใช่แบบซีรีส์ช่องเจ็ดเลยอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นไม่เคยคุ้นชินในในรูปแบบประมาณเนี้ยค่ะอ่าเพราะมันมันดูมืดๆดูไม่รู้ดูอะไรดูแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะบอกว่า อะไรที่เป็นลายเส้นของของเราแบบเขาเรียกอะไรนะ signature ของช่องอ่ะเราก็มีค่ะ เรามีค่ะอ่าระเบิดภูเขาเขากระท่อมเรามีค่ะต้องไปหานะคะ ว่าอยู่ตรงไหนมีแน่นอนค่ะ
มีแน่นอน
มีแน่นอน
มีแน่นอนค่ะ สามารถไปรอติดตามได้เลย เป็นซีรีส์ thriller เรื่องเดียวที่มีระเบิดภูเขาเขากระท่อมค่ะ
สุดท้ายอยากให้ฝากค่ะ
ก็ตอนนี้คนดู
ชอบครับเป็นไงครับคุณดูเยอะนะ
อ่าให้
อ่า
คุยเยอะนะฮะ
ครับ
เออแต่ว่าทีนี้ครับยังมีรายการนั่นคือสายสืบชาวบ้านกับ
ก็ฝาก เอ่อซีรีส์เรื่องมรดกมืดด้วยกันนะครับ Dark Legacy นะครับก็
สายพิธีกร
เป็นซีรีส์แนวฆาตกรรมสืบสวนนะครับก็เป็นอะไรที่
สุดยอดพิธีกรเบอร์หนึ่งของช่องเจ็ดเอช ดีเขาเป็นใคร
นางฟ้านครบาลเอ่อพี่
สนุกมากจริงๆ ตอนที่เราเล่นเราก็รู้สึกว่ามันครบรสแล้วก็แต่ละตัวละครก็มี
อ่ะพี่สกีโมไทย
อ่าใช่
ความ
แต่คน
ใช่
สำคัญ
หนึ่งครับนิวหนวดเอง
มาก ๆเลย
อ่
นะครับเป็น
เรื่องนี้บทสนุก
า
พิธีกรนะฮะที่จะเมาเรื่องชาวบ้าน
มากไงฝากด้วย
ค่ะก็เป็นซีรีส์แนวใหม่ๆ
เรื่องที่คนชอบ
ครับผม
ก็อยากจะฝาก
เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องคดีที่ไม่คิดว่าจะเป็นคดีจะมาเล่าตรงนี้เลยครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้นะฮะรายการนี้
แฟนๆทุกคนนะคะ รอติดตามกันเลยนะคะบอกเลยว่าไม่จบในปีนี้แน่นอนค่ะแล้วก็ ว้าวแน่นอนค่ะฝากด้วยนะคะมรดกมืด
ใส่ใจแล้วได้ความรู้ได้ข้อคิดได้วิธีการแก้ปัญหาด้วยเรียนสร้าง
Dark Legacy ขอบคุณค่ะ
เรื่อง ครับ